อีกหนึ่งที่สำคัญเลยนะ
หก
เท่าไหร่นะ
คะเราต้องซื้อซิม
หกเจ็ดสอง
วันที่เท่าไหร่
หนึ่งบาทวันนี้ละสิบ
อันนี้นะคะเรามาซื้อซิมตรงโต๊ะนะคะ แต่จริงๆอ่ะก็จะมีด้านในนะคะ แต่อาจจะรอนานหน่อย แต่ว่าถ้าที่โต๊ะเนี่ยก็
แล้วรถไฟปะเนาะ
เปล่าครับ
ค่อนข้างไว
ไป
นั่งรถรถบัสครับ
ค่ะ ก็เราเลือกแพ็กเกจเลยค่ะว่าเราจะเอาเป็น
รถไฟไม่ถึงในเมือง
ไม่ถึงไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยว
แบบกี่กิกนะคะ
พี่พี่สองแถวอ่ะคนละแสนกีบ
อันเนี้ยของเราจะเลือกเป็นแบบ หนึ่ง วันนะคะ อยู่ที่ประมาณ
ไปปะ
สิบกิกนะคะเพราะว่าอีกวันหนึ่งเราก็กลับแล้ว
คนละแสนกีบก่อนในเมืองไป ตู้ไทยปะ
แล้วก็เอ่อเขาก็
แสนกีบนี่กี่บาท
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเอาพาสปอร์ตนะคะของเราไปลงทะเบียนซิมให้
แสนกีบเท่ากับกี่บาท
แล้วก็ใส่ซิมให้ ทุกคนอย่าลืมเก็บซิมของตัวเองกันด้วยนะคะ
ไปธุระสินะ มันเป็นประตูไซมีอ่ะนะเด็ก เห็นปะ ประตูไซจุดกลางในครหลวง รถสองแถวมาอยู่หน้ารถเมล์ ไอ้ส่งให้เลยคนละแสนกีบออกเลยรถไม่รอ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ
บริการ จะขี่รถจะขี่รถเมล์จะได้ต่อรถสามล้อไปอีก
อ่าครับไม่เป็นไร
อันนี้ส่งถึงในเมืองเลยแถวในมาร์เก็ตตลาดเช้าเลยแถวนาที่โป่งก็ได้
ไม่เป็นไรครับ จากไหนอะฮะ บขสในเมืองใช่ไหมฮะเท่าไหร่ครับ สาม คนละสามสิบบาทเงินไทยเหรอ
ก็คือ ไปถูกกว่าสามสิบบาท ใช่ไหม แป๊บนึงนะ